สดๆแล้วทีมชาติไทยก็ประกาศ 23 รายชื่อนักเตะที่จะไปเล่นกับเกาหลีใต้แล้วนะ หลักๆเนี่ยก็ยังเป็นผู้เล่นเดิมๆนะก็ โกเนี่ยจะมีปฏิวัติคำไหมสลานนท์อนุอินทร์แต่ว่ามีเพิ่มเข้ามาคือบุญเกียรติวงศาแจ่มโกจากอุทัยธานี FC คนนี้อิชิเขาบอกว่าฟอร์มดีมีพัฒนาการ กองหลังเนี่ยจะมีธีรทร พรรษาเอเลียด นิโคลัสมิเคลสันสุพนันบุรีรัตน์ สันติภาพจันง่อมกฤษดากาแมนกฤษดาเป็นชื่อกองหลังอีกแล้ว <laughs> ลูกรักของทุกคนจริงๆนะ แล้วก็สุพรรณทองสงนะครับ ตรงกลางก็จะมีชนาทิพย์สารัตสุภโชคบดินทร์ผาลา วีระเทพป้อมพันธ์ปกเกล้าอนันต์ลุงรัตน์ภูมิจันทึกพีระดลฉ่ำรัศมีแล้วก็เจริญศักดิ์วงกร กองหน้าก็จะเป็นสุภชัยใจเด็ด สุพนัทเหมือนตาแล้วก็ปรเมศอาจวิไลก็เอาจริงก็ไม่พลิกโผนะนักเตะเก่งๆหลักๆของทีมอ่ะที่หายเจ็บกลับมาก็ได้ติดคาดว่า11ตัวจริงเนี่ย โกเนี่ยน่าจะเป็นปฏิวัติคำไหม แบ็กซ้ายก็เป็นธีรทร เซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นพรรษาเหมวิบูลย์กับเอเลียดดอเลาะนะครับ แล้วก็แบ็กขวาเนี่ยเป็นนิโคลัสมิเคลสัน ตรงกลางเนี่ยผมว่ากลาง2คนเนี่ยที่เป็นกลางตัวรับเนี่ย น่าจะใช้วีระเทพป้อมพันธ์ กับสารัตอยู่เย็นนะคิดว่าน่าจะเป็นนะ แล้วก็หน้าต่ำเนี่ยหรือว่ามิดฟิลด์ตัวลุกเนี่ยน่าจะเป็นชนาทิพย์สงกระใสเกมลุก3เนี่ยน่าจะเป็นสุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ดแล้วก็สุพนัทเหมือนตา ส่วนตัวสำรองเนี่ยพวกตัวเปลี่ยนเกมก็จะเป็นปรเมศอาจวิไลพีระดล จริงพีระดลกับสารัตเนี่ยผมว่าสูสีนะใครลงเป็นตัวจริงผมว่า ก็ไม่ต่างแต่ตัวยืนอ่ะตรงกลางอ่ะเป็นวีระเทพอยู่แล้วแล้วก็ริมเส้นเนี่ยลุงรัตเนี่ยผมว่า ตัวเนี้ยแจ่ม ส่วนแผงหลังเนี่ยสุพรรณทองสงเนี่ยฟอร์มกับทีม BU เนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ส่วนกฤษดาเนี่ย ใน BG เนี่ยก็ เล่นเหมือนไม่ได้เล่นนะ BG นี่แบบน่าจะประสบปัญหากองกลางล้นทีมนะส่วนกำหนดการทีมชาติเนี่ย พวกนักเตะที่อยู่ไทยทั้งหมดเนี่ยวันที่14ก็จะรวมตัวกันเก็บตัวกันที่ Novotel Future Park นะครับแล้วก็ไปซ้อมกันที่สนาม BG ส่วนวันที่17เนี่ยสุภโชคจะเดินทางจากญี่ปุ่นไปถึงเกาหลีใต้ แล้วก็วันที่18นักเตะไทยเนี่ย ก็จะเดินทางไปเกาหลีใต้พร้อมกัน วันที่19เอลเลียตมิเคลสันสุพนัทพวกนักเตะต่างชาติก็จะเดินทางมาที่เกาหลีใต้ น่าจะไม่ได้ซ้อมครับ ก็ไอ้พวกเนี้ยไม่ซ้อมพร้อมแข่งแล้วเพราะว่า เล่นจากลีก มาอยู่แล้วฟิตแน่แล้วก็ผลงานไม่เห็นไม่ต้องคิดมาก วันที่ 21 ก็คือ แข่งกับเกาหลีใต้เลย พอแข่งกับเกาหลีใต้เสร็จวันที่ 22 เดินทางกลับ แล้วก็มาเก็บตัวกันที่ BG เหมือนเดิม แล้วก็รอเตะนัดเหย้าวันที่ 26 ส่วนอะไร ต่อไปก็ค่อยว่ากันเนาะอัปเดตกันเป็นเรื่องๆไปเนาะ แล้วก็ไม่มีรายชื่อของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ นักเตะที่ถอนตัวจากทีมชาติครั้งที่แล้ว น่าจะ ถูกใจหรือว่าสะใจแฟนบอลกลุ่มหนึ่งหรือเปล่า ส่วนตัวก็เป็นกำลังใจให้น้องเล่นกับอุระวะเรดให้แบบเป็นตัวจริงยาวๆนะครับ ก็ได้เป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยต่อไปนะ